ช่วงนี้อีสานโดนฝนถล่มนะฮะ2 วัน 3 วันติดเลยนะครับ ไม่ว่ากลางคืนกลางวันฝนตก โอเค ยังไงช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ วันนี้พี่เลจะมาทำคลิปคอนเทนต์ที่ว่า โชคเก้าชั้นเขียว มีโอกาสด่างไหม นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณน้อง FC ที่เม้นในช่อง YouTube ของพี่เลด้วยนะฮะ ที่ ช่วยให้พี่เลได้คอนเทนต์ดีๆ งั้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวพี่เลขออนุญาตโชว์ไม้แม่พันธุ์บ้านพี่เลนะครับ ซึ่งใครถ้าติดตามพี่เลมานานๆเนี่ยก็จะเห็นว่านี่แหละครับต้นนี้นะฮะ ทำแล้วทำอีก โชว์แล้วโชว์อีกนะครับ ถ้าประวัติความเป็นมาต้นนี้ก็ 5-6 ปีด้วยซ้ำนะฮะซื้อมาในราคา 300 บาท ในยุคที่ไม้ด่างยังไม่รุ่งเรืองนะครับ ซื้อมา ตอนซื้อมาอายุน้องน่าจะได้ 6 เดือนถึงปีหนึ่งละอ่ะ300นะฮะแล้วก็ โควิดก็ 4 ปีแล้วใช่ไหมฮะเนี่ยก็เลี้ยงมาได้อีก คิดว่า 5 ปีอะถ้าตีหยาบๆตัวนี้ผสมเกสรหลายรอบในแต่ละรอบก็จะได้ไม้ แปลกๆเห็นต้นนี้ไหมครับต้นนี้มีช่วงหนึ่งที่ให้เกสรตัวผู้มา แล้วก็พี่เลเอามาผสมอุ้มฝักล็อตนี้พี่เลจะได้ไม้แบบนี้เยอะมากเลยก็คือฟอร์ม คล้ายๆต้นพ่อนะครับ แต่ปัญหาคือมันมีทั้งด่างและไม่ด่างอะ ที่ให้ดูนี่ฮะ คือด่างน้อยมากโอ้ นี่ฮะอาการ ของ โรครากเน่าอันนี้ข้างล่างต้องมีปัญหาแล้วครับ สังเกตว่ารากใหม่เนี่ยรากใหม่อาจจะสวยนะฮะ แต่รากเก่าที่อยู่ข้างล่างเนี่ยน่าจะมีปัญหาละ เดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนเครื่องปลูกโอ้มาทำคลิปอย่างหนึ่งเจอไม้ป่วยละอ่ะให้ดูเขียวนะฮะเขียวแต่ฟอร์มใบสวย มาดูใบล่าสุดครับนี่เพิ่งมา แต่จริงๆเข้ามาตั้งแต่ตอนนี้ฮะ ที่มีเห็น หน่อยหนึ่ง ไม้ตรงนี้ไม่ได้เด่นเรื่องฟอร์มด่างครับเรื่องลายด่างขอโทษทีแต่ฟอร์มใบสวย อันนี้ ก็จะมาบอกข้อสันนิษฐานของเพื่อนๆที่ เอ๊ะทำไมไม้เขียวเนี่ย โอกาสมันจะกลับมาด่างแบบนี้มีไหม ต้องย้อนไปตั้งแต่เริ่มแรกว่าตอนเริ่มแรกเนี่ยพ่อแม่เขาด่างไหมนี่ฮะ อย่างโจทย์นี้เนี่ย พ่อเขียวใช่ไหมครับเกสรพ่อต้นนี้ แล้วมาให้ต้นด่างอุ้มฝักแบบนี้ครับ ถ้าเพาะมาแล้วแรกๆใบเขียวไม่ต้องตกใจเลยไม่ต้องตกใจเพราะในอนาคตเขามีแนวโน้มที่จะมาด่าง แต่ถ้าโจทย์เป็นแบบพ่อเขียวแม่เขียวยกตัวอย่างตัวนี้ก็ได้ เขียวปีเลยสมมุตินะฮะโตไปแค่ไหนก็เขียว กับต้นนู้นโตไปยังไงก็เขียว <laughs> เขียวกับเขียวเจอกันแบบนี้ลูกออกมาเขียวแล้วโอกาสจะมาด่างแบบนี้โอ้โห เปอร์เซ็นต์น้อยมากครับน้อยมากๆเลย อันนี้เคสแรกจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเคส2ครับเคส2เป็นไม้ดำไม้สีพื้นนะครับ พี่เล F มาต้นละ500นะครับต้นละ500เจ้าของขายในราคา500อาจจะมีด่างบ้างแต่แทบไม่เห็น นะครับก็คือเอาง่ายๆไม้ที่ไม่ได้ด่างแบบโดดเด่นเลยสีประมาณนี้นะครับราคาก็จะถูกลงมาหน่อยก็คือเขาเรียกว่าไม้สีพื้นนะครับแต่แค่ข้อดีคือเข้ม และพี่เลสังเกตในเรื่องของก้านนี่ฮะที่เคยบอกหลายๆคลิปว่าถ้าไม้ก้านสีเข้มนะครับ สีเข้มถ้าเรามาไล่แดดดีๆเนี่ยอนาคตก็คือไม้ก็จะออกดำนะฮะดำหรือถ้ามีลายด่างช่วงนี้ก็จะเป็นสีแดง แล้ว ข้อสันนิษฐาน กับคำถามที่ว่าไม้สีพื้นนะตอนออกมาแรกๆหรือเพาะมาแรกๆสีพื้นเนี่ยสังเกตเลยอันนี้จะเป็นไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดสังเกตง่ายเลยก็อย่างที่บอกครับนี่ ใบเล็กๆอย่างเงี้ยฮะคือไม้เมล็ดส่วนไม้บางทีไม้ยกยอดมาอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยมีโอกาสเห็นตรงนี้หรอกครับ ไม่ค่อยเห็นใบเล็กแบบนี้แต่ถ้าเห็นแบบนี้สภาพแบบนี้คือไม้เมล็ดเนี่ยแล้วดูใบล่าสุดครับ นี่ใบล่าสุด ด่างมาแล้วครับ ครึ่งใบเลย เนี่ย ครึ่งใบเลย อาจจะยังเห็นสีสันไม่ชัดเจนหรอกครับเพราะว่าน้องใบยังอ่อนอยู่ ไล่แดดเนี่ยสีอาจจะเข้มนะฮะอาจจะเข้มดำจนเราไม่เห็นลาย นะครับจนเราไม่เห็นลายจริงๆฟอร์มแบบนี้ครับ ราคาไม่แพงน่าเก็บมากๆเลยเพราะในอนาคตสีเข้มสีแข็งแรงแล้วสีจะสวยมากๆนะครับอ่ะโอเคดังนั้นวันนี้ กับคำถามที่ว่า ไม้เขียวตอนเบบี โตขึ้น จะด่างหรือไม่ด่าง ปัจจัยมันมีอยู่ไม่กี่ข้อครับก็คือเรื่องของพ่อแม่เดิม พ่อแม่เดิมเขามีด่างไหมนะครับถ้ามีด่างโอกาสที่จะกลับมาด่างสูงนะครับ อย่างที่สองก็คงเรื่องของสภาพแวดล้อม อากาศแสงก็สำคัญนะครับคืออย่างนี้ แสงไม่ได้มีผลกับลายนะ <laughs> ฟังดีๆอีกรอบนึงคำว่าลายของพี่เลเนี่ย แสง ไม่ได้ทำให้ลาย เกิดหรือไม่เกิดกับใบ แต่แสงมันจะช่วยขับเรื่องสี นะครับของสีของใบ สีของใบ ทำให้ลายชัดขึ้น ยกตัวอย่างก็ได้เช่นนี่อย่างต้นนี้ครับ ต้นนี้เขาอาจจะด่างมาตั้งแต่แรกเริ่มแล้วครับ แต่แสงน้อยพอแสงน้อยการปรากฏของลายหรือของสีไม่ชัดเจนมันกลืนเขาเรียกว่ามันกลืนนะครับ นั่นแหละแต่พอได้แสงปั๊บมันก็จะทำให้เฉดสีปรากฏขึ้นมันเหมือนกับเรา เอางี้ดีกว่า เหมือนกับตำรวจหาลายนิ้วมือนะครับ ลายนิ้วมือมันมี แต่เรามองไม่เห็น แต่พอใช้เครื่องมือ ปฏิกิริยาทางเคมีอะไรบางอย่างแล้วให้ลายมือมันชัดขึ้น วิธีการเนี้ยพี่เลมองว่า ไอ้น้ำยาหรือการทำปฏิกิริยาและให้ลายมือชัดขึ้นเนี่ยมันก็คือถ้าเปรียบเทียบกับต้นไม้มันก็คือแสงนั่นแหละครับแสงมาทำปฏิกิริยาทำให้ไม้สีมันเข้มข้นขึ้นนะครับ โอเควันนี้หวังว่าคงจะเคลียร์เรื่องนี้ชัดเจนนะครับ ทีนี้มีแถมอีกนิดนึงมีแถมเรื่องที่ให้ไว้เมื่อวานว่า วิธีการดูแลต้นเบบี แต่จริงๆมันคนละหัวข้อนะเอางี้เป็นอีกคลิปหน้าดีกว่าพี่เลจะได้มีคลิปมาฝากเพื่อนๆเยอะขึ้นเอาเป็นว่าคลิปต่อจากนี้นะครับเป็นเรื่องของไม้เบบีดูแลยังไง จะไม่ให้นี่ฮะ <laughs> ความชื้นหรือฝนเนี่ย ทำให้ต้นเน่าต้นขาด โอเคคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับบ๊ายบายคอมเมนต์ให้ด้วยใครยังไม่กดติดตามจะ 10,000 ซับแล้วตอนนี้ 7,000 เองช่วยๆหน่อยสวัสดีครับบ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วย